เดี๋ยวถ้าเราทำงานดีลูกค้าเขาก็จะเข้ามาจ้างเราใหม่เองหนูคิดแค่นั้นแต่ส่วนของพี่เนี่ยหนูขออย่างเดียวนะพี่ขอให้มันหยุดเพราะมันไม่ใช่แค่ผิดศีลธรรมคือมันผิดกฎหมายหนูเตือนพี่แล้วแล้วเตือนหลายครั้งแล้วจนถึงวินาทีสุดท้ายคือเมื่อวาน หนูส่งข้อความมาเขาหนูบอกว่า พี่สิบปีที่เรารู้จักกันมาหนูมีความสุขมากที่เราได้อยู่ด้วยกัน แล้วหนูรักพี่มากๆจนถึงวินาทีนี้หนูก็ยังรักพี่อยู่แต่ว่าสิ่งที่พี่ทำอ่ะ หนูควบคุมเองไม่ได้แล้วหนูไม่สามารถ จัดการหรือไม่สามารถช่วยเหลือพี่ได้แล้วเพราะพี่ทำเกินกว่าที่หนูจะประนีประนอมให้พี่ได้ หนูขอให้กฎหมายเป็นตัว ตัดสิน แล้วหนูขออย่างเดียวให้พี่พูดความจริงกับตำรวจ เพื่อให้โทษหนักมันจะได้เป็นเบาแล้วเป็นบทเรียนในชีวิตของพี่ต่อไปให้พี่ได้ไปประกอบอาชีพที่มันสุจริต
ยืนยันจะเอาเรื่องถึงที่สุด
คือหนูต้องปรึกษากับพี่พี่ทนายแล้วก็ตำรวจก่อนว่าความผิดของเขามันอยู่ในขั้นไหนอะค่ะ